เมื่อวานไม่ได้ทำรายการหนึ่งวันครับผมบอกเลยว่าคันไม้คันมือมากๆพอดีต้องพาลูกสาวคนเล็กไปเรียนพิเศษ ได้แต่กระพริบตาเห็นข่าวเต็มไปหมดเลยและทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมคาดการณ์มันเป็นไปตามนั้นนะครับผมยืนยันอีกทีว่าแมนเชสเตอร์ united ได้ตัวอังเดรโอนาน่าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และปิดจบไปตั้งแต่ คืนวันศุกร์ที่ผมรายงานแล้วเพราะเป็นครั้งแรกที่อินเตอร์มิลานยอมรับตังของปีศาจแดงนะครับและก็ฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานไปแล้วว่าเอริก TEN HAG กับโกของงูใหญ่เนี่ยคุยกันส่วนตัว personal term จบตั้งแต่ต้นสัปดาห์ จะมีการเปิดตัวภายใน week นี้ทันที เสาร์อาทิตย์น่าจะไม่ทันนะครับแต่ได้ตัวแน่นอนและนั่นก็เป็นที่มาของการที่สโมสรมั่นใจแล้วแจ้งไปทาง ดับเบิลยู de gea ว่าเราจะไม่ไปกับจูนแน่นอน Official แล้วนะ หลังจากนั้น ดับเบิลยู de gea ก็ได้โพสต์แบบนั้นเพื่ออำลาแฟนบอลที่อยู่กันมา สิบสอง ปี เรื่องราวดราม่าเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าอินเตอร์เองก็ต้องการเงินมากๆในการไปซื้อตัวนักฟุตบอลคนใหม่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ได้ฟังในค่ำคืนนี้คุณลองไปดูนะครับว่าทวิตของบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับมันบอกแทบจะทุกอย่างเลย แล้วก็เรื่องโกของแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างวิกฤตนะคุณน่าจะรู้ข่าวเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะผมพูดนิดเดียวก็คือฟานเดอร์ซา มีอาการเลือดออกในสมองนะครับอยู่ ไอ ซี ยู คุณรู้ไหมครั้งหนึ่งเขาเคยมาหาหมอที่เมืองไทยนะครับน่าจะเป็นที่ภูเก็ต นะครับมี หนึ่งในสตาฟส่งข้อมูลมาให้ผมซึ่งมันเป็นข้อมูลทางการแพทย์ผมโพสต์อะไรไม่ได้นะครับแต่ให้รู้ไว้ว่า สุขภาพแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็เอาใจช่วยขอให้ เอ็ดวินฟานเดอร์ซาหายป่วยโดยไวนะครับยังอยู่ใน การดูแลของแพทย์อย่างเข้มข้นเลยนะครับทีนี้ไปที่คิเลียนเอ็มบัปเป้กันบ้างครับเรียกได้ว่าเปิดวอร์ดสงครามกับสโมสรเลยเพราะว่าแกไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสารฟรองก์ฟุตบอล ชื่อคุณคุณไหม ก็คือนิตยสารเก่าแก่ของฝรั่งเศสที่แจกบัลลงดอร์นั่นแหละทีนี้ครับมันมีคำถามหนึ่งถามว่านักข่าวถามทำไมนักฟุตบอลหลายๆคนเนี่ย ชื่อก้องโลกเลยนะแต่มาเล่นในลีกเอิงดูเหมือนจะง่ายแต่ว่าไม่รอดการโดนวิจารณ์ เอ็มบัปเป้แกนไปตอบว่า
De venir, que les gens sentent que, que je suis réel, que j'existe, que je suis pas juste quelqu'un qu'on voit à la télé ou qu'on voit en photo.
ก็เพราะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเป็น divisive club divisive แปลว่าเป็นทีมที่ไม่
Donc,
สามัคคี กันอะเป็นทีมที่แตกแยกมัน
c'est pour ça que ça fait plaisir d'être au contact des gens,
ก็เลยดึงดูดข่าว gossip
de voir les enfants, de pouvoir jouer avec eux.
ตอบอย่างนี้ได้ยังไง
Pour moi.
นะครับ ล่าสุดเนี่ย
Alors Kylian, vous êtes capitaine de l'équipe de France.
มีนักเตะปารีสแซงต์แชร์แมง ถึงหกคนนะครับอันนี้
Toujours surpris, agréablement surpris, que dès l'aéroport, que je descends de l'avion,
คือเป็นการรายงานจาก เลกิฟแล้วก็แอตเลติกเล่นชัวร์ เข้าพบท่านประธานนาเซอร์เอคไลฟี่ไม่พอใจคำพูดของเอ็มบัปเป้ที่หาว่าสโมสร แตกแยกนะครับ คือเปิด บอลใส่สงครามมาเต็มที่ว่ากูก็ไม่เอาหลังจากที่นาเซอร์เอคไลฟี่บอก ยูต้องเซ็นภายใน week ถึงสอง week ไม่งั้นออกไปแต่ออกไปแบบมีค่าตัวไม่มีนักฟุตบอลคนไหนที่เก่งขนาดนี้แล้วไม่ทำเงินให้สโมสร ไม่มีใคร ที่ฉลาดเขาทำกันนะครับโอ้โหมันแน่นอนครับเอ็มบัปเป้ผมบอกเลยฮะหลังจากเมสซี่ปิด job กับอินเตอร์ไมอามี่นะครับทีนี้ครับไปที่ทางฝั่งอินเตอร์มันก็เป็นความสืบเนื่องทำไมอินเตอร์ต้องการและแบบดูไม่โหยหาเงินจากแมนยูมากๆก็เพราะว่า ทางฝั่งของงูใหญ่ต้องการไปซื้อลูกากูล่าสุดเชลซีปฏิเสธเงินของอินเตอร์ครั้งที่สองนะครับสี่สิบห้าล้านยูโรไม่ขาย และต้องการถึงแปดสิบห้าครับโหนี่น่าเลือดมากก็เลยทำให้ยูเวนตุสเข้ามามีส่วนร่วมนะครับยูเว่บอกเออถ้าราคาไม่แพง เอ่อมีสิทธิ์ไหมในการเอาลูกากู จะขายเฟเดริโกเคียซ่าหรือเปล่าเนี่ยเพราะมีข่าวกับลิเวอร์พูลอยู่นะครับแล้วก็เอซีมิลานก็ปิด job กับคริสเตียนพูลิซิชเรียบร้อยนะครับไปปิดท้ายวันนี้กันด้วยเมสันเมาท์มีแฟนใหม่แล้วครับ ที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็คือ ทางฝั่งของเมาท์เนี่ยโดนผู้หญิงตามสะกดรอยหลังจากไป one night stand มาล่าสุดเปิดตัวนะฮะคนคนนี้คือแคลร์กรอสแมนเป็นคน อเมริกา นะครับทำอาชีพอะไรคือเป็นโมเดลโมเดลก็คือเป็นโมเดลครับคนไทยเรียกโมเดลภาษาอังกฤษเรียกโมเดลคือเป็นนางแบบแล้วก็เป็นดาว TikTok นะครับสอนแต่งหน้า คนตามมหาศาลนะครับเจอกันตั้งแต่มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และตอนนี้ก็คือสานสัมพันธ์เป็นแฟนกันเรียบร้อย นะครับว่ากันว่าเออมีคนบอกโอ้โหนี่ เป็นผู้ท้าชิงแว็กที่สวยที่สุดของแมนยูเลยนะเพราะเวลาจะพูดถึงแฟนนักเตะปีศาจแดงครับสื่อมวลชนยกย่องแฟนลินเดเลิฟว่าสวยที่สุดเขาบอกแคลร์กรอสแมนของเมสันเมาท์ไม่ธรรมดาโดยเฉพาะผิวสีแทนของเธอมันเซ็กซี่มากๆคนอเมริกาเมาท์ได้ แฟนใหม่เรียบร้อยแล้วเมสันเมาท์มันก็หล่อจริงๆนะตัวเล็กแต่ว่าหน้ามันอย่างคมเลยเปิดตัวผมนั่งดูประมาณกี่นาทีแล้วสิบห้านาทีที่มันเป็นเบื้องหลังโอ้ยเดี๋ยวไว้เล่าให้ได้ฟังกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะไปโฟกัสกันที่ทวิตของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่พูดถึงดาบิด de gea นะครับอ่ะแต่โอนาน่าแล้วก็ผู้รักษาประตูนิดหน่อยแต่ว่าวันนี้หลักๆเลยครับ เอริก TEN HAG ครับหลังจากเขาได้เขี่ยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปแล้วเขาได้เอาแฮร์รี่แม็กไกวร์จนไม่มีทางเลือกแล้ว ล่าสุด จะเปลี่ยนกัปตันทีมอย่างถาวรด้วยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปค่ำคืนวันอาทิตย์ครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผมได้ปล่อยเสื้อ Limited Edition Adidas Manchester United ตัวนี้ไปปรากฏว่าสั่งกันถล่มทลายเหลือเพียงแค่ไซส์เดียวเท่านั้นนะตอนนี้เลยก็คือ S ยุโรป M ประเทศไทยอกประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม แค่สามตัวสุดท้ายเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับรีบสั่งโดยด่วนนะครับเหลือสามตัวแล้วนะฮะก็เล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าตัวนี้มันผลิตที่ประเทศตุรกีแล้วก็ขายแค่ในประเทศอังกฤษใน ยู เค เท่านั้นครับคือปกติ Adidas ทำสินค้าแมนยูเนี่ยมันก็จะส่งไปขาย worldwide ประเทศชั้นนำต้องมีแต่รอบนี้ขายแต่ในเกาะอังกฤษเพราะฉะนั้นเป็นตัวที่ rare item มากๆนะครับเหลือไซส์เดียวก็คือ S ยุโรป M เอเชียอก สี่ สิบถึงสี่สิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ผมให้ส่งฟรีนะครับทุกกรณีนะครับ ทีนี้มันก็มีคนถามว่าอยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ ผมอีเมลไปหาแมนยูแล้วนะฮะโหไลน์เข้ามาถามกันเยอะมาก มีแค่ไซส์เดียวที่พอจะ pre-order ได้ครับ ณ ตอนนี้ก็คือ M ยุโรป L ประเทศไทย เพราะฉะนั้นใครที่ใส่ไซส์นี้ได้ pre-order ของมาอีก สิบสี่ วันครับ สองพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตอนนี้ S เหลือ สาม ตัว ส่วน M ยุโรปหรือ L ประเทศไทยต้อง pre-order นะครับ ไปกันที่กระเป๋าเก็บรองเท้า boot bag กันบ้าง ตัวนี้ปล่อยไปประมาณกลางสัปดาห์นะครับ เหมาะมากๆกับคนที่ขับรถ เอส ยู วี ก็คือไม่มีกระโปรงหลัง เวลาเราเก็บรองเท้าเนี่ยมันยากนะ มันก็ต้องแอบใส่ใต้เบาะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ด รองเท้าผ้าใบ โดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบ ที่เราใส่กันบ่อยๆเนี่ย ถ้าหากไม่มีกระเป๋าปิดซิปรถคุณเหม็นแน่นอน ไม่ว่าคุณจะสะอาดแค่ไหนครับ ยังไงมันก็มีกลิ่นแบคทีเรียจากเหงื่อนะครับ ส้นสูงก็ใส่ได้นะครับ ส้นเตี้ย ส้นตึกแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ boot bag เราเหลือ สาม ใบนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจาก Megastore Manchester United นะครับ ไลน์มาหาน้องผมได้เช่นกันนะครับ ตัวที่สามวันนี้ไปเก็บตก digital clock ครับ นาฬิกาปลุกปีศาจแดง อันนี้ล็อตสุดท้ายแล้วไปปิดร้านเข้ามานะครับ ได้มา สิบสี่ อัน ล่าสุดนะตอนนี้เหลือ สาม อันเช่นเดียวกันครับ สองพันสี่ร้อย บาท อันนี้ลดไป สี่ร้อย เลยนะครับ จากครั้งแรกๆที่เคยปล่อย สองพันแปดร้อย นะครับ ใครอยากได้นะครับ ยิงเลเซอร์ เป็นนาฬิกาดิจิตอลที่บอกเวลามีการตั้งปลุก แล้วก็มีบอกองศาในห้องด้วยนะครับ สองพันสี่ร้อย บาท เหลือไปแค่ สาม อันเท่านั้นนะครับ ปิดท้ายวันนี้ก็ด้วยแก้วมักปีศาจแดงครับ อันนี้เหลืออีก สี่ ใบ แก้วอันนี้สามารถเข้าไมโครเวฟได้ ทนร้อนทนเย็นได้เลยนะครับ มันไม่เหมือนกับ glass ที่อันนั้นบอบบาง เหมาะแต่กินกับน้ำแข็ง อันนี้นี่คือจะใส่น้ำเต้าหู้นะครับ จะใส่น้ำขิงตามสบาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกกว่าของเดิมด้วยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มี สี่ อย่างนะครับ เสื้อ Limited Edition นะครับ มี boot bag เก็บตกกันข้างหลังผม รองเท้าเก็บ พวกกระเป๋าเก็บรองเท้า แล้วก็ digital clock รวมถึงแก้วแมนเชสเตอร์ united ครับ ค่ำคืนนี้เราจะไปเริ่มต้นที่ดราม่าของดาบิด de gea ครับ หลังจากที่สโมสรแมน united มีความมั่นใจว่าได้ตัวโกใหม่อย่างอังเดรโอนาน่าแน่นอน เขาได้ให้ทีมงานแจ้งไปที่ผู้รักษาประตูชาวสเปน ว่าเราสองคนจะไม่มีการต่อสัญญาอีกหนึ่งปีใดๆทั้งสิ้น จากนั้นไม่นาน de gea ก็ได้โพสต์ข้อความ ขอบคุณและบอกลา แฟนบอลปีศาจแดงยาวเหยียดในโซเชียลมีเดีย ทั้ง Instagram และ Twitter ข้อความบอกว่า รู้สึกเป็นหนี้แฟนบอลแมน united ที่หนุนหลังเขามากว่า สิบสอง ปี และก็ได้รับการโหวตเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในฐานะจากแฟนบอลที่โหวตให้เนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง วันนี้เขาต้องออกจากสโมสรปีศาจแดงแล้วความทรงจำยังคงอยู่ ขอบคุณและลาก่อน ถัดจากนั้นอีกไม่นานครับ แมน united ก็แถลงข่าว ในเว็บไซต์ส่วนตัว และเป็นทางการของสโมสร ก็คือ แมนยู ดอท คอม ว่า de gea ได้ออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แสดงความ ซาบซึ้งที่รับใช้สโมสรมายาวนานกว่า สิบสอง ปี ขอให้โชคดี ดาบิด เกมเกมนี้สิ่งที่ผมรู้สึกคือ ผมไม่ค่อยชอบการพาดหัวของ ปีศาจแดง ที่ใช้คำว่า de gea ออกจากสโมสรเรียบร้อยแล้วด้วยการแถลงข่าวของเขาเอง มันเหมือนเป็นไมค์เกมที่ ผัวเมียทะเลาะกัน แล้วก็ดูซิว่า อีผัวหรืออีเมียจะโพสต์ก่อน บอกโลกใบนี้ก่อนว่าเราเลิกกันแล้ว อารมณ์ประมาณนั้นเลย สุดท้ายดาบิด de gea เป็นคนสตาร์ทก่อน สโมสรก็คือตามก้นไปด้วย มันดูไม่ค่อยมีความจริงใจซึ่งกันและกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูคำ อำลาของเอริก TEN HAG บ้างนะครับ ซึ่งเป็นตัวการอย่างที่เราบอกกันมาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ความเป็นธรรมเขาด้วยนะครับ คือต้องให้ความเป็นธรรมความแฟร์ทั้งสองฝั่ง TEN HAG ก็บอกว่า
Defense.
มันยากแค่ไหนกับการที่คุณจะเป็นนักฟุตบอลแมนเชสเตอร์ united สโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้เนี่ย มันต้องเตรียมตัวเยอะมากนะในการเล่นแต่ละเกม โห แต่คนคนนี้รับใช้สโมสรมา ห้าร้อยสี่สิบห้า เกม สิบสอง ปี คุณจะต้องสุดยอดแค่ไหน ผมรู้สึกขอบคุณมากเลยกับ ยี่สิบห้า คลีนชีทที่คุณทำมาให้
Team.
ต่อจากนี้ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ นี่คือคำพูดของเอริก TEN HAG จากนั้นครับบรูโน่ เฟร์นันเดสก็โพสต์ใน Twitter และใน Instagram ของ de gea ว่า you deserve to say goodbye at the stadium สิ่งที่คุณทำมันยอดเยี่ยมมากๆ brother นายรู้ดีว่าฉันรักนายแค่ไหน ขอให้นายประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งคน คำพูดของบรูโน่มันก็ชัดเจนนะครับว่าคุณควรจะมีการได้บอกลาแฟนบอลในสนามฟุตบอล ซึ่งมันเป็นสังเวียนที่คุณทำอาชีพอะ สิ่งที่เราอยากเห็นดาบิด de gea ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ต่อหรือว่าเขาไปนะฮะ ผมว่าทุกคนต่างมีความเห็น บางคนก็บอกว่าเขาหมดสภาพแล้วก็ควรจะเปลี่ยนโก บางคนก็บอกว่าเขาควรอยู่ต่อเพราะเขาเป็นตำนาน ไอ้ตรงนั้นนะผมว่าเป็นข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งที่ทุกคนเห็นด้วยเนี่ยก็คือ มันจากลากันไม่ดีกับคนคนหนึ่งที่รับใช้ สโมสรฟุตบอลมายาวนานแบบสิบปีเกินๆอะไรแบบนี้มันหายากมากนะครับ สิ่งที่เรา คิดในหัวคือ de gea โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมเกมหนึ่งซึ่งนัดกันไว้แล้วว่าจะเป็นการ standing ovation ปรบมือให้เขา สิบสอง นาที อะไรอีกสองนาทีอะไรแบบเนี้ยเพื่อเป็นการสดุดีเขา เอ่อมีการแจ้งเขาล่วงหน้าให้เขาหาสโมสรใหม่ นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลทุกคนเรียกร้องแล้ว ฝ่ายหาว่าไม่มี testimonial match ให้เขาหน่อยเหรอ ความเกียรติยศที่เขาทำให้เนี่ย คุณตอบแทนเขาด้วยสิ่งนี้หรือนะครับ นั่นคือมุมมองของแฟนคลับ ผู้รักษาประตู แต่ในมุมของผม ผมพูดสองมุมนะ ผมว่าเอริก TEN HAG เองก็เสี่ยงมากๆกับการกระทำครั้งนี้เขาเหมือนเป็นหนังหน้าไฟเหมือนกันนะครับเพราะอะไรครับคุณลองจินตนาการดูว่าสมมติว่าเป็นตัวคุณ และคุณมีความรู้สึกว่าพนักงานคนนี้ มันอยู่กับบริษัทมานานมาก แล้วหมดไฟแล้ว รู้สึกว่าเราอยากหาเด็กใหม่ที่จบมาแล้วก็ไฟแรงๆมาทำงานแล้ว เราจะจัดการยังไงกับเขาดีให้มันละมุนละม่อม อาจจะมีการมอบโล่ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่กับออฟฟิศมาให้ไหมผมว่า TEN HAG ก็คิดในมุมนี้มาเหมือนกันแต่ว่าเขาแค่เปลี่ยนใจกระทันหันครับตามรายงานข่าวเล่าว่า สามเกมที่ TEN HAG ตั้งข้อสงสัยของความสามารถของดาบิด de gea ในช่วงท้ายซีซั่นเกมแรกคือนัดเจอเซบีย่า ที่แพ้ที่สเปนที่ออกมาเตะวืดและก็โดนลูกที่ สามศูนย์ นัดที่สองคือเจอเวสต์แฮมที่โดนยิงเบาๆลอดแขนเข้าไป และสุดท้ายเลยนัดสุดท้ายของฤดูกาลไงเจอกับแมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพที่โดนอิลคายกุนโดกันยิงสองลูก สิ่งที่เราต้องให้ความเป็นธรรมก็คือคุณเห็นไหมว่า เขาตั้งข้อสงสัยในช่วงท้ายซีซั่นผมเชื่อว่าเขามีในใจว่า สิบสี่ clean sheet อ่ะสิบเจ็ด clean sheet ยี่สิบในพรีเมียร์ลีกยี่สิบห้า clean sheet รวมทุกถ้วยเนี่ยเราควรจะให้เขาอยู่ต่อดีไหม แต่ในอีกมุมหนึ่งของหัวใจก็แบบผมอยากได้โกคนใหม่ที่เริ่มเกมได้ดีไม่ใช่ว่ากองหลังคืนบอลไปให้เองแล้วเอง สั่นเองลนแล้วทำให้มิดฟิลด์ก็ไม่สามารถที่จะออกบอลได้ความรู้สึกมันขัดแย้งในตัวเองครับว่าแล้วฉันจะทำยังไงดีฉันจะตัดสินใจยังไงกับผู้รักษาประตูคนนี้ดีช่วงแรกๆผมว่าเขาก็คงยังแบบไปเรื่อยๆเหมือนนัดฟูลแลมแล้วมีการมอบถุงมือทองคำให้กับ de gea ยังแสดงความยินดีในมุมนั้นที่ผมก็พูดไงว่าคุณเชื่อไหมว่านาทีเนี้ย de gea ได้เปรียบเพราะว่าอารมณ์กำลังดีอยู่แต่หลังจากที่แพ้รอบชิงชนะเลิศทุกอย่างมันพังมันพังคลืนลงมาว่า ผมเคาะละผมเปลี่ยนผมว่าหลังจากจบเกมกับซิตี้อ่ะ โดยเฉพาะลูกที่สองที่กุนโดกันยิงเบาๆอะไร กระดอนพื้นเข้าไป จบเกมคงแบบเดินไปคุยกับเมอร์เทอร์เลยอะว่าแบบผมขอเปลี่ยนโกลนะ ซึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันดำเนินการมาหมดแล้วคือการคุยสัญญาแล้วต่อรองค่าเหนื่อยให้มันลดลงมาแล้ว เออเรียกคุยกับตัวนักเตะแล้ว มันชะงักเอาไว้ก่อนเพราะว่าผู้จัดการทีมเขาอยากเปลี่ยนผู้รักษาประตู มันมาจากนาทีสุดท้ายที่เขาแบบไม่ได้เตรียมการเอาไว้อะเพราะผมเชื่อว่าถ้าสมมุตินะ เขามองอย่าง MAGUIRE เนี่ยเขามองไว้เลย เห็นไหมการกระทำของ TEN HAG กับ MAGUIRE กับ de gea มันต่างกันมากนะครับ MAGUIRE นี่คือ เขาตัดสินใจตั้งแต่ช่วงที่พลาดแรกๆแพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ศูนย์ อะไรเงี้ยว่ามึงไม่ใช่ตัวจริงของฉันอีกต่อไป ลิซันโดมาดิเดกับวารานคือคู่กันเขาก็ตอบเป็นตัวสำรองชัดเจน เอ่อเอาปลอกแขนกัปตันทีมให้บรูโน่แม้ว่ายังไม่มีการถอดอย่างเป็นทางการ ถ้าหากเขาคิดแบบนั้นกับ de gea ตั้งแต่ต้นนะครับสักนัดสักเอ่อแมตช์ที่สามสิบแมตช์ที่ยี่สิบเนี่ยมันคงมีการเตรียมการเอาไว้แล้วครับว่าโอเคจะซื้อโกใหม่ แล้วก็ให้ de gea มีโอกาสได้ล่ำลาแฟนบอลบอกชัดเจนไปเลยว่า จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของเขากับสโมสรไปแล้ว และอีกหนึ่งสิ่งก็คือผมมองว่า TEN HAG ก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าแมนยูปีนี้ติด Financial Fair Play ไม่มั่นใจว่าจะซื้อนักฟุตบอลได้กี่คน เขาเองไม่ใช่เจ้าของทีม การที่จะไปฝากความหวัง ลมๆแล้งๆกับเจ้าของทีมแบบเนี้ย ว่าผมต้องการโกใหม่นะ ผมต้องการกองหน้านะ ผมขอมิดฟิลด์คนหนึ่งทั้งสามคนเนี่ยเกลเซอร์ไม่รับปากคุณหรอก การที่จะบอกให้ de gea ออกจากทีมไปโดยที่ไม่มั่นใจว่าจะได้โกใหม่มาครับ มันเสี่ยงต่อการบริหารเกินไป อันนี้ผมพูดในมุมเขาเลยนะ เป็นผมผมก็ไม่ทำ ว่า ไม่แน่ใจคือคุณจะเอาอะไรกับเกลเซอร์วะ ไม่สามารถที่จะเชื่อมั่นอะไรได้เลยมันงูพิษมาก จะบอกว่าซื้อโกให้ผมด้วยนะ โอเคได้ได้ได้เชื่อมันเหรอ เพราะฉะนั้นการที่ keep de gea ไว้นะจนนาทีสุดท้าย แล้วจนกว่าจะได้โกและแจ้งเขาเนี่ยมันก็ดูโหดร้าย แต่มันเป็นสิ่งที่ก้ำกลืนฝืนทนในการทำของเอริก TEN HAG ในมุมมองผมนะอ่ะนะครับ ทีนี้ครับ มีคนหนึ่งที่โดนด่าไม่แพ้เอริก TEN HAG ก็คือ ทางฝั่งของมาคัสแรชฟอร์ดครับ ความบังเอิญก็คือ แรชฟอร์ดมันดันโพสต์ข้อความขอบคุณ de gea และก็อวยพรเนี่ย ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับนักเตะคนอื่น แต่ทำไมแรชฟอร์ดถึงโดนวิจารณ์ เหตุผลเพราะว่าคุณลองดูข้อความนี้ครับ ข้อความนี้เนี่ยมันมีคำ เขียนอันหนึ่งว่า caption idea เติม s ด้วยนะ ความหมายคือแรชฟอร์ดมันไม่ได้โพสต์เองครับ พวกนี้มันมี พี อาร์ ที่จะคอย เขียนคำแถลงข่าวให้ เขียนคำอวยพรให้ เอ่อสแกนก่อนที่ เราจะโพสต์ออก สู่ภายนอกสู่สาธารณชน และฟอร์ดคง ได้ข้อความจาก พี อาร์ มาครับ พี อาร์ เขาบอกคงเตือนว่า เฮ้ย de gea ผมว่าจริงแรชฟอร์ดรู้อยู่แล้วว่า de gea ไม่อยู่ต่อ แต่ว่า พี อาร์ สโมสร หรือว่า พี อาร์ ส่วนตัว เอ้ย พี อาร์ ส่วนตัวเขาเนี่ย คงเตือนว่าแรชฟอร์ด de gea โพสต์แล้วนะอำลาสโมสรแล้วนะ you ควรจะเข้าไปแสดงความเห็นซะหน่อยนะ อ่ะ I ก็ส่งให้นะ ข้อความ หนึ่ง สอง สาม สี่ you ไปเลือกเอาเอง และฟอร์ดมันก็ไป Copy แล้วก็มาโพสต์ลงมา โดยที่ลืม ลบคำว่า caption idea ออกไปนั่นเองครับ นั่นคือเหตุผลที่คนบอก โอ้โห จะพิมพ์ อวยพรเพื่อนรุ่นพี่เนี่ย ยังต้องไป copy paste อีกเหรอ เข้าใจไหมฮะ ไปเอาคำ แนะนำจาก พี อาร์ มา สี่ห้า ข้อความ แล้วก็เลือกข้อความหนึ่งที่ชอบ แล้วก็ copy แล้วก็วางลงไป แต่ลืมลบคำว่า copy ไอ้ caption idea ได้ไง โอ้โห ก็เลยโดนด่าเละเทะเลยครับสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด ทีนี้ริโอเฟอร์ดินานด์กันบ้างครับริโอออกมาเตือนแมนยู ดังๆเหมือนกันนะครับเรื่องผู้รักษาประตู
Onana So um,
เฟอร์ดินานด์บอกว่า โอเค
speculation surrounding David
ผมเข้าใจว่าอังเดรโอนาน่านี่เป็น
Onana.
modern goalkeeper
Um, obviously at Man United They've been
และ TEN HAG ก็คงชอบในการที่สตาร์ทบอลจากข้างหลัง
forty, forty-five million with another five million in, in add-ons.
แต่ริโอมองว่ามันเสี่ยง มากๆโดยเฉพาะไม่ใช่แค่การเป็นคนใช้
Um, what we're seeing.
เท้าดี
Look, it's, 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 it's
แต่หลายๆครั้งอังเดรโอนาน่าชอบท้าทาย
huge. It's, it's, I think
กองหน้าโดยการที่บอกว่า
Man United are looking to sell David De Gea, which they it seems like
come to me come to me มา มามามาเลย
it's a, it's the requirements. The manager wants to go in a new direction.
เดี๋ยวจะ มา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  บีบให้คนอื่นเข้ามาแล้วก็จ่ายบอลให้กินตัวทะลุช่องไปได้
He wants to play a particular brand of football, and he doesn't see that David De Gea is
ริโอบอกว่า
um, capable of maybe playing like that.
ถ้าเขา มั่นใจเขาก็ทำได้แหละ
I think
แต่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย
I remember, and I watched a lot of Ajax
การโดน pressing เร็วถ้าทำแบบนั้นบ่อยๆเนี่ยนรกเลยนะ
when
คุณจะมีโอกาสโดนตัด บอลและโดนยิง
Erik ten Hag was there,
และพอความมั่นใจ มันลดลง ไปเนี่ย
what he wants to do is about playing out from the back.
ความเชื่อ มั่นในการทำแบบนี้มันก็
You could see when he first came
ไม่น่าจะมี ได้
and they got caught in like Brentford, the game that sticks out in my mind away,
นี่คือคำเตือนของ เฟอร์ดินานด์ที่บอก เป็นคนที่ใช้เท้าดี แต่ก็อย่าเสี่ยงมากจนเกินไป
where they were obviously coaching, and
ไม่นั้นเดี๋ยวจะพังไม่เป็นท่านะครับทีนี้เรามาที่ประเด็นกัปตันทีมกันบ้างครับกัปตันทีมวันนี้ มีการรายงานจากวงในหลายๆสื่อมองว่า เอริก TEN HAG จะคุยกับลูกทีมเรื่องความเป็นผู้นำคนใหม่โดยจะลิบปลอกแขนแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างถาวรหลังจากที่ไม่มีการแถลงเรื่องนี้ปล่อยคาราคาซังมานานนะครับแล้วก็ให้กัปตันทีมคนใหม่ก็คือทางฝั่งของบรูโน่ แฟร์นันเดสเพราะแม็กไกวร์ไม่มีคุณสมบัติอะไรอีกแล้วในการเป็นหัวหน้าทีมลงสนามแค่แปดเกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วในการออกสตาร์ทแล้วก็บรูโน่เป็นคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งความเป็นผู้นำเป็นคนที่เก่งจริงเปลี่ยนเกมยกมือตลอดเวลาในการขอบอลแล้วก็ไล่บอลเป็นผู้มีอิทธิพลทางรุกและรับและแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่สมควรที่จะยึดปลอกแขนกัปตันทีมเอาไว้ทั้งที่ตัวเองเป็นแค่ตัวสำรองสถานการณ์เขาแตกต่างจากไลออนกิกส์ตอนเป็นหัวหน้าทีมแต่เฟอร์กี้ drop ก็เป็นมานั่งสำรองนะครับเพราะว่านั่นคือเป็นตำนานไปแล้วอายุเยอะก็มาเล่นแค่ยี่สิบห้านาทีได้ริโอเฟอร์ดินานด์เป็นแต่ตอนเนี้ยนักเตะมันอายุไล่เลี่ยกันแม็กไกวร์สามสิบบรูโน่ยี่สิบเก้าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหวงปลอกแขนเอาไว้เก็บไว้ในใจไม่ใช่จะมีการเปลี่ยนแปลงทันทีในสัปดาห์หน้าที่เกิดขึ้นนี้โดยไม่มีคู่แข่งคนอื่นเพราะคาเซมิโร่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ลิซันโดมาร์ติเนสก็ถือเป็นคู่แข่งที่ดีแต่ว่าก็เพิ่งจะอยู่มาปีเดียวส่วนดาบิดครับที่อยู่มานานไปแล้วเหลือบรูโน่คนเดียวการมาของเมสันเมาส์สื่อมวลชนมองว่าจะเป็นประโยชน์กับบรูโน่ เฟร์นันเดสด้วยเพราะว่าออปชั่นในเกมรุกของแมนยูจะเพิ่มขึ้นมหาศาลไม่ว่าจะเอาเมาส์คู่คาเซเมโร่หรือว่าจะเป็นเมาส์คาเซเมโร่อีเล็กเซนและเอาบรูโน่ไปอยู่ทางขวาทางเลือกในการเล่นมันจะมีมากขึ้นและบรูโน่จะเล่นได้โดยมีโดยมีผู้ช่วยไม่เหนื่อยจนเกินไปในการแบกทีมนะครับอ่ะนี่คือการเปลี่ยนกัปตันทีมและดราม่าของดาบิด de gea ในค่ำคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ครับทุกคนครับชัดเจนนะฮะใครจะมองยังไงก็ มองทั้งสองฝ่ายถ้าคุณเป็น TEN HAG คุณจะทำยังไง คุณคิดว่าคุณจะทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า การตัดสินใจนาทีสุดท้ายมีผลแค่ไหนคือถ้าเขาสุดท้ายเขาเป็นคนดีแล้วไม่ยอมทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าต้องทำเริ่มฤดูกาลใหม่ด้วย de gea อีก ทีนี้มันมาพลาดนัดที่ห้าจะเปลี่ยนกลางคันหนักกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับก็ต้องมองหลายๆมุมนะฮะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ รักก็ส่วนหนึ่งนะฮะอ่ะช่วงสุดท้ายครับวันนี้ เราเก็บตกของกันครับ เสื้อเมื่อวันศุกร์เราปล่อย Limited Edition ของ Adidas และ Manchester United ไป คนซื้อกันกระหน่ำ Summer Sale เหลือไซส์เดียวคือ S ยุโรป M Asia อีกแค่สามตัวอันนี้คือมีของเลยถ้าใครอยากได้รีบสั่งหาน้องผม ไลน์ตรงนี้ ทีนี้มีคนถามว่าอยาก pre-order ไซส์ใหญ่หน่อยตอนนี้ไซส์ใหญ่สุดมีแค่ไซส์ M ยุโรป L เอเชียครับ เพราะนอกนั้นหมดแล้วในอังกฤษ ใครที่อยากได้ไซส์ L ประเทศไทยหรือ M ยุโรปคุณต้อง pre-order ของมาในอีกสิบสี่วัน สองพันห้าร้อย เช่นเดียวกัน ไลน์ได้เลยนะครับ เอ็กซ์ เอส ก็ pre-order ได้นะครับเพราะว่าหมดแล้วเรียบร้อยนะตอนนี้ของที่มีอยู่เลยแค่ไซส์ S ยุโรปตัวเดียว นะครับไซส์ S ยุโรปไซส์เดียวสามตัวนะครับอันที่สองครับเราไปกันที่ digital clock ของ Manchester United นะครับนาฬิกาปลุกปีศาจแดงที่เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ลดสี่ร้อยบาทเหลือเพียงแค่ สองพันสี่ร้อย บาทตั้งปลุกได้ เป็นหน้าปัดดิจิตอล แล้วก็มีเลเซอร์ปีศาจแดงยิงขึ้นเพดานได้ เท่มากๆไม่มีที่ไหน เหลือเพียงแค่สามอันสุดท้าย นะครับชิ้นที่สามครับเราไปกันที่ boot bag ของปีศาจแดงครับนี่คือกระเป๋าเก็บรองเท้า ของแมนยู ที่สามารถเก็บได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสตั๊ดรองเท้าผ้าใบรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงส้นเตี้ยส้นตึก เหมาะสำหรับคนที่เอาไว้ รองเท้าไว้ในรถเพราะไม่งั้นถ้าคุณขับ เอส ยู วี เอ็กซ์ วัน บี เอ็ม ดับเบิลยู จี แอล เอ Mercedes-Benz รถ Honda Jazz อะไรแบบนี้เนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเก็บรองเท้าไว้ ในกระโปรงหลังได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นรถซีดานเนี่ยไม่เป็นรถยนต์เป็นรถ เอส ยู วี คุณต้องมีกระเป๋าเก็บรองเท้าเพื่อกันไม่ให้มันมีกลิ่นเหมาะมากๆครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหลือไม่กี่ใบแล้วไลน์เข้ามาได้เลยอันสุดท้ายก็คือแก้วมาร์คแมนยูครับอันนี้ทนความร้อนได้เข้าไมโครเวฟได้ นะครับกินน้ำแข็งก็ได้กินน้ำขิงร้อนๆกาแฟดำร้อน น้ำเต้าหู้ได้หมด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอยากได้ชิ้นไหน วันอาทิตย์ส่งฟรีจนถึง พรุ่งนี้หนึ่งทุ่มตรงก่อนคลิปใหม่ออน จัดไปด่วนๆครับประมาณนี้บ๊ายบาย วันจันทร์เจอกัน